ทำตามสมัยนิยมนะครับที่ทางในโปแลนด์เนี่ยก็นำมาเผยแพร่นะครับจน
แล้วครับโอ้โหเห็นหน้าค่าตาแล้วชลบุรีวันนี้
ก็ต้องเร่งทำคะแนนครับ
เชียร์ที่ ได้รับอิทธิพลมาจากฟุตบอลเมืองนอกแหละครับส่วนพวกนี้ไม่ใช่คนยิงครับเป็นคนเป็นผู้รักษาประตูครับบอลยาวสลุตะมาพักได้อาครับพักแล้วตอกส้นมาให้กับสลายุทธได้จ่อจ่อแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหสวยงามนะครับประตูที่สิบสองของโจห้าหลา
โอ้โหคมกริบจริงๆครับนาทีนี้
วันนี้ทำได้ทะลุอีกแล้วไม่ล้ำหน้าอาครับสลุตะทะลุมามาดูครับว่าสลายุทธก็รอกินไม่โอ้โหได้ครับได้ตรงนี้เราบอกว่า
บอลทะลุช่องของบางกอกกล๊าสคล้ายๆกันเลยครับสองประตูที่ได้แต่ประตูนี้สำคัญมากนะครับอาจจะมีอะไรก็เกือบจะเป็น
ทำให้พวกเขา
สามศูนย์ ครับ
แล้วก็จบเกมเป็นว่าทางบางกอกกล๊าสครับเอาชนะชลบุรีไปได้สองประตูต่อศูนย์เป็นการชนะที่บอกว่าเด็ดขาดนะครับทั้งรูปเกมแล้วก็สกอร์
ครับเป็นการเก็บ ชัยชนะห้านัดรวดครับของทีมกระต่ายแก้วนะครับทำให้พวกเขาขึ้นมามีคะแนนตามหลังชลบุรีรองจ่าฝูงเหลือเพียงแค่แต้มเดียวครับขณะที่ชลบุรีวันนี้เก็บคะแนนไม่ได้ก็ยังต้องตาม